ร้าน <coughs> ดังแถวว่าเนรมิตเนี่ยนะฮะเขาโอดบอกเคว้งแล้วตอนนี้เคว้งแล้ว ขายของมาตอนนี้เคว้งแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว นะครับร้านเพื่อนเพื่อนข้างๆเนี่ยเขาปิดกันหมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือร้านไหนแล้วเหลือร้านเขาอยู่ร้านเดียวเคว้งไม่รู้ทำไงแล้วอนาคตไม่รู้จะทำไง นี่นะครับ ต้อนรับวันเด็ก <laughs> นะ ข่าวสดก็ลงเนี่ย นะร้านดังเคว้งนะครับ โอ้ นะ นี่แหละครับทยอยปิดทยอยปิด <coughs> ตลาดนัดประเทศไทย สมัยลุงตู่โอ้โหเปิดกันคึกคักคึกคักนะ นะครับพอมาสมัยองค์อิงโอ้โหเป็นยังไงฮะ มีกินมีใช้มีเขียดมีสังกะสี นะ ไปไม่ไหวแล้วไม่รอดแล้วนะครับก็เรียกว่าเผาจริงแล้วตอนนี้นะ เริ่มเผาจริงกันแล้วนะครับเศรษฐกิจตอนนี้เริ่มเผาจริงกันแล้ว ใครมีเงินมีทองอะไรก็เก็บไว้ดีๆนะครับคนสมัยนี้มันไม่ค่อยใช้เงินกันแล้ว <coughs> นะฮะ นะครับโอ้โหจะอยู่รอดกัน ถึงปีหน้าไหมเนาะนี่เพิ่งปีใหม่เพิ่งต้นปีเองนะเนี่ย <coughs> นะ ให้ <coughs> ก็ดีแล้วครับนะ ถามว่าเป็นอย่างนี้ดียังไงก็ ประชาชนก็จะได้ตาสว่าง ก็จะได้คิดถึงลุงตู่บ้าง นะ บ้ากับประชาธิปไตยดีนะ อยากได้ประชาธิปไตยอยากได้ประชาธิปไตยลุงตู่เป็นเผด็จการโอ้โห เป็นไงล่ะ นะ นะครับเผด็จการลุงตู่เนี่ยทำมาหากินโคตรจะง่ายเลย นะ ทำมาหากินเนี่ยมีแต่รุ่งเรืองรุ่งเรือง นะครับ ตลาดนัดนี่ก็เปิดช่วงยุคลุงตู่ใช่ไหมพอผ่านยุคลุงตู่มาเท่านั้นแหละโอ้โห ปิดกันเป็นว่าเล่น นะแอดมินก็เคยไปตลาดตรงแดนเนรมิต ไปช่วงที่เขาเปิดใหม่ๆเลยแหละ นะโอ้โหคนแน่นคึกคักคนไปถ่ายรูป กับไอ้ปราสาทตรงเนี้ยนะ นะครับโอ้โหแบบว่าคนแน่นเลยตอนไปนะต้องไปจอดรถตรงบิ๊กซีอ่ะ แล้วก็เดินย้อนกลับมานะ นั่นแหละ นะครับผ่านไปแค่ไม่ถึงปีนะ ผ่านไปแค่ปีกว่าๆเนี่ย เจ๊งแล้ว เคว้งแล้ว นะครับอย่าว่าแต่ตลาดนี้ตลาดอื่นก็เหมือนกันครับนะ ล้างเหมือนกันตอนนี้ ในห้างในเฮิงก็ไม่มีคน บางคนก็บอกไปซื้อของออนไลน์ซื้อของออนไลน์ออนไลน์ก็เงียบ นะครับออนไลน์ก็ใช่ว่าจะขายดี นะถ้าขายดีเขารวยกันทั้งประเทศแล้ว นะ ถ้าไปขายออนไลน์เขารวยกันทั้งประเทศแล้วนะครับ นี่นะฮะสภาพนะเสื้อแดงก็เชิญแบกต่อไปเถอะเชิญเลือกต่อไป นะจะได้ <coughs> เงียบกันต่อไป นะเชิญแบกกันต่อไปเงียบแค่ไหนก็ เลือกกันต่อ นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ